นำเสนอโดย Man City Fan Thailand สิ้นตำนานเรือใบ แมนซิตี้เศร้า ตำนานกองหน้าฟรานซิสลี สิ้นลม แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้รับข่าวเศร้าเมื่อมีการแจ้งว่าฟรานซิสลี อดีตกองหน้านามกระเดื่องเสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี รายงานข่าวเผยว่าลีอำลาโลกในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งมาอย่างยาวนาน โดยสมัยค้าแข่งกับแมนซิตี้เขาได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ คัพวินเนอร์คัพ และชาริตี้ชิลด์สองหน อย่างไรก็ดีอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเริ่มต้นค้าแข่งกับโบตันก่อนย้ายมายิ่งใหญ่กับเรือใบสีฟ้า โดยเขาพาทีมคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งเดิมได้ในซีซั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ก่อน retire กับดาร์บี้รวมแล้วลีลงสนามให้กับซิตี้ สามร้อยสามสิบ นัด และยิงได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประตู ตลอดระยะเวลา แปด ปีกับสโมสร อีกทั้งติดทีมชาติ ยี่สิบเจ็ด นัด และยิงได้ สิบ ประตู นับเป็นความเศร้าใจอย่างที่สุดที่เราต้องประกาศว่าฟรานซิสลี อดีตนักเตะและประธานทีมแมนซิตี้เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เขาคือตำนานของสโมสร และเป็นหนึ่งในนักเตะซิตี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเรือใบสีฟ้าระบุ ทุกคนในทีมแมนซิตี้ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัว และเพื่อนสนิทของฟรานซิสในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ด้วยธงของสนามเอทิฮัดสเตเดียมและฟุตบอลอะคาเดมี่จะถูกลดลงครึ่งเสา เพื่อแสดงความเคารพและสโมสรจะมีการแจกแจงถึงพิธีการแสดงความคารวะเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า งานนี้เรือใบสีฟ้าก็เสียบุคลากรที่เป็นตำนานอย่างฟรานซิสลีไปแล้ว ยังไงเราเราแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียครั้งนี้ด้วยนะครับ สี่ทีมหัวตารางใครหนักสุด เช็คเลยโปรแกรม หก นัดต่อไป แมนซิตี้ สเปอร์ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล big four ทีมแย่งแชมป์ เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก หก นัดต่อไปของแมนซิตี้ สเปอร์ อาร์เซนอล และลิเวอร์พูล สี่ทีมนำหัวตาราง งานนี้ใครจะเป็นยังไง เราไปดูกัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฟาดแข่งกันไปแล้ว เจ็ด นัด และการลุ้นแชมป์ก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่แชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับความพ่ายแพ้ในนัดแรกของซีซั่นไปแล้ว หลังออกไปพ่ายให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สหนึ่งประตูต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา เรือใบสีฟ้ายังนำไปจ่าฝูงด้วยมี สิบแปด คะแนน แต่ก็โดนท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอลไล่จี้มาเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น ขณะที่ลิเวอร์พูลรั้งอันดับ สี่ มีอยู่ สิบหก คะแนน สำหรับโปรแกรมลีกหกนัดถัดไปของ สี่ ทีมนำมีดังต่อไปนี้ แมนซิตี้อันดับหนึ่งมี สิบแปด คะแนนสำหรับ หก โปรแกรมถัดไปของซิตี้ แปด ตุลาคมพบอาร์เซนอลในเกมเยือน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพบไบรตันในเกมเหย้า ยี่สิบเก้า ตุลาคมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเยือน สี่ พฤศจิกายนพบบอร์นมัธในเกมเหย้า สิบสอง พฤศจิกายนพบเชลซีในเกมเยือน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบลิเวอร์พูลในเกมเหย้า อันดับที่สอง สเปอร์มี สิบเจ็ด คะแนน หก นัดถัดไปมีดังต่อไปนี้ เจ็ด ตุลาคมพบลูตันในเกมเยือน ยี่สิบสาม ตุลาคมพบฟูแล่มในเกมเหย้า ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมพบคริสตัลพาเลซในเกมเยือน หก พฤศจิกายนพบเชลซีในเกมเหย้า สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบวูฟแฮมตันในเกมเยือน ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบแอสตันวิลล่าในเกมเหย้า อันดับสาม อาร์เซนอลมี สิบเจ็ด คะแนน โดย หก เกมถัดไปมีดังต่อไปนี้ แปด ตุลาคมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมเหย้า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพบเชลซีในเกมเยือน ยี่สิบแปด ตุลาคมพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมเหย้า สี่ พฤศจิกายนพบนิวคาสเซิลในเกมเยือน สิบเอ็ด พฤศจิกายนพบเบิร์นลี่ในเกมเหย้า ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบเบรนท์ฟอร์ดในเกมเยือน อันดับสี่ ลิเวอร์พูลมี สิบหก คะแนน โดย หก นัดถัดไปของลิเวอร์พูลมีดังต่อไปนี้ แปด ตุลาคมพบไบรตันในเกมเยือน ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมพบเอเวอร์ตันในเกมเยือน ยี่สิบเก้า ตุลาคมพบฟอเรสต์ในเกมเหย้า ห้า พฤศจิกายนพบลูตันในเกมเยือน สิบสอง พฤศจิกายนพบเบรนท์ฟอร์ดในเกมเหย้า โดยนัดสุดท้าย ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมเยือน และนี่ก็เป็น หก นัดถัดไปของ Big Four ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแฟนๆดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าใครเป็นยังไง ใครมีแววว่าหนักสุด แต่ยังไงซะโปรแกรมก็วางไว้ให้เราฝ่าฟันเสมอจริงไหมล่ะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับผลสกอร์ในคืนนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน